ยนฉัน เอาอะไรเนี่ย
วันคริสต์มาสยังเนี่ย
หืม
วันคริสต์
วันคริสต์มาสอะไรมันเลยมาแล้ว
ดีโก้ ตามหาสีแดง
อืม ตามหาสีไหนอีกอะ เยอะแยะเลยอะขนมอะ
ตามหา สี
เอาสแน็คแจ็คเอาสแน็คแจ็คตัวนี้
กับ ชมพู
หืม
กับสีแดงกับสีชมพูอยู่ไหนอะ
สีแดงห่อละ10 บาทไม่มีเหรอสแน็คแจ็คอะ หืม เอาอะไรอีก
พ่อกินไอติมไหม
โอ้
กินไอติมไหม
ไม่ผ่าน
กินไหม
ไม่กินหรอกไหนชิมดูสิ
อร่อยไหม
ก็พอได้อยู่นะ
อร่อยจัง
เอาอะไรอีก
พ่อฝนตกแล้วต้องวิ่งดีกว่า
นะ หมดแล้วกลางร่ม <laughs> กลางร่มน้อยเหรอ <laughs> เอาอะไรอีกเอาไปวางไว้ที่เดิมไป พ่อซื้ออันนี้ให้เนี่ยเอาไปกินโรงเรียนนะ
ตรงนี้เปล่าใช่ไหมอะ
นู่นเพื่อนมันอยู่นู่น
ตรงนี้ล่ะ
ใช่
เพื่อนกัน เพื่อนเรียนอยู่
เนี่ย เอาอะไรอีกเอาเร็ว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 เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานแล้วนะเนี่ย
อันนี้
ไม่เอาหรอกไปทำไมอ่ะ ฟันผุนา
เอานี้ จะได้ไหม
โอ้เอาไปทำไม พอยัง พอยัง
ยังไม่พอ
พอละมั้ง
ยังไม่พอ
ซื้อแต่ของแม่ไม่กินไปแม่จะด่านะ กินด้วยนะ นี่ขนมเยอะแยะเลยเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย นี่มีเยอะแยะเลย ไม่เอาไม่เอาแต่ขนมอะไรไม่รู้ สาลงสาหร่ายก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวพ่อไปดูนมเปรี้ยวก่อนดิอาจารย์ นี่นมเปรี้ยว สีส้มอัน พอยัง
พอแล้ว
อ่ะบ๊ายบาย